ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับเนาะ พบพ้อกันในมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ อาทิตย์ที่เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบสามบ่ฮะพี่น้อง ของเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อเนาะครับเนาะ ข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับพี่น้องครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ นกกาฮ้องแซวแซวอยู่เอา งัวควายออกลามครับพี่น้อง งัวควายออกลามหาเล็มหญ้า เพิ่นนี่คือได้ขึ้นกันแท้เนาะบัด ลามไก่กันแท้พร้อมโพดบ่นอน งัวอยู่ฝั่งพี่ ควายอยู่ฝั่งทางพี่ สร้างหามันถอยมันขึ้นเล่มรถทั้งกันแท้ก็ได้ บรรยากาศยามเช้าๆครับ ตะเวนขึ้นแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ เป็น อี พี ที่หาเนาะ มีแนวทางของทิดท่าตะโกครับแอดปรีชา แนวทางของอาจารย์สินโคราชครับบ่าวแหล่ลำเซ แนวทางของแอดไพ่แก้วยายผาแอดโตแอดการ แอดต้น แนวทางว่าอาจารย์ตาผาขาวครับแอดไผ่ แนวทางของสัจจะพารวยเด่นบนอินทรเทวนครครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งข้อมูลครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับ มาเริ่มกันที่ใบแรกพี่น้อง ใบแรกนี่เป็นแนวทางเด่นบนของอินทรเทวนครครับ เพิ่นให้มาหนึ่งสี่ห้าเจ็ดพี่น้อง เด่นบนของอินทรเทวนคร ใบนี้แนวทางสองตัวบนล่างครับของสัจจาพารวย ก็มีตั้งแต่ศูนย์สามเจ็ดสามเก้าหกเก้าห้า ศูนย์สี่ หกสามเก้าเจ็ดสี่ห้าครับ ส่วนโตกันครับพี่น้องสามสี่สามห้า เมื่อนี่เป็นลมๆเด้ยามเช้า กลางคืนลมหนาวมานี่สามสี่คืนแล้วพี่น้อง เป็นลมหนาวยามกลางคืนกับยามเช้า ใบนี้แนวทางของแอดไผ่ครับพี่น้องครับ แอดไผ่ เป็นชุดสองตัวล่างด้วยครับเด้อมีหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสองเจ็ดสองห้าสามหกสามเจ็ดสามครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ตาผาขาวครับพี่น้อง มีเจ็ดสี่เก้าครับเป็นชุดสามตัวชุดเดียวเนาะ หามุมกันพี่น้องย้อนแสงครับ ราคาสองตัวครับสี่เก้าสี่เจ็ดเจ็ดเก้า ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดต้นครับพี่น้องครับ แอดต้น สามตัวเพิ่นให้มาหกสามศูนย์ครับ สองตัวกับสามหกสามเก้าสามศูนย์โตกันเก้าเจ็ดเพิ่นให้วิ่งรูดสามเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าชุดชุดงบหน่อยครับพี่น้องครับ ชุดงบหน่อยทุนหน่อยเนาะ ของแอดต้น ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดการครับพี่น้องครับ แอดการเพิ่นให้เด่นเก้ามีเก้าสองหกสองเก้าหก สามโตสองเก้าหกครับพี่น้อง ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดโตครับ สองโตนี่เพิ่นให้มาศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสองห้า หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า ส่วนสามโตครับพี่น้อง สามศูนย์เจ็ดสามสองหนึ่งสามสองห้าครับ กับเบิ่งไว้เด้อครับเด้อ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของยายผาครับพี่น้องครับขออนุญาตบ่อ่านเนาะ เป็นชุดสองตัวบนล่างครับชุดเต็มของยายผา ไปต่อกันที่แนวทางของแอดพรายแก้วครับพี่น้อง แอดพรายแก้วนี่เพิ่นให้ แถวด้านบน เด่นศูนย์กับเจ็ดล่างสองกับหนึ่งครับ สามโตแปดศูนย์เจ็ดแปดหกเจ็ด สองโตก็มีศูนย์เจ็ดหกเจ็ดสองหนึ่งสองสี่ครับ ข้อมูลแนวทางของแอดพรายแก้ว ใบนี้แนวทางของบ่าวแหล่ล่ำเซ่ครับพี่น้อง บ่าวแหล่ล่ำเซ่นี่เพิ่นให้มาห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่ สองตัวก็มีศูนย์ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ห้าห้าสี่สี่ครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของบ่าวแหล่ล่ำเซ่ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ศิลป์โคราชครับ เพิ่นให้เด่นหนึ่งกับห้าครับพี่น้องครับสามตัวมีน้ำกันสองชุดกับห้าหนึ่งหก เจ็ดห้าหกครับ สองตัวหนึ่งห้าหนึ่งหกห้าหกห้าเจ็ดครับพี่น้อง ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ศิลป์โคราช ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของแอดปรีชาครับพี่น้องครับเพิ่นให้วิ่งรูดสอง สามตัวครับสี่ห้าสองศูนย์ห้าสองหกห้าสอง สี่สองศูนย์แปดศูนย์สองเก้าศูนย์สี่ครับ ส่วนสองตัวก็มีสี่สอง หกสองเก้าศูนย์ ห้าสอง แปดสองหกห้า สองศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่ครับ ข้อมูลแนวทางของแอดปรีชา ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หน่อยค้อนหวันครับพี่น้องครับ เพิ่นให้มาก็มีห้าหกสอง สี่ห้าสี่ เก้าห้าแปด ศูนย์เก้าห้า ห้าหกแปดครับ สองโต หกสี่ โอ้หกสองครับพี่น้องครับหกสอง หกสองห้าสี่ห้าแปดเก้าห้าหกแปดครับ ปิดท้ายกันที่ ของทิดท่าตะโกครับพี่น้องทิดท่าตะโกครับอาจารย์หน่อยค้อนหวันกับผู้เดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นชุดสองตัวบนล่างครับเพิ่นให้เด่นหกกับห้า มีหกสองหกสี่หกแปดหกเก้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดห้าเก้าครับ เซฟข้อมูลไว้ครับพี่น้องครับสำหรับข้อมูลแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง ครับพี่น้องครับก็ขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ครับพี่น้องครับ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งสองบ่าวกระโดน และขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อครับเด้อรักษาสุขภาพกันนำ พบพรคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดดลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ